สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูไดฟุกุค่ะ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มหนึบไส้ขนมอร่อย แล้วก็ทำง่าย วันนี้พลอยจัดเต็มสอนถึง ห้ารสชาติเลยค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ สูตรอร่อยแล้วก็ทำง่ายเหมือนเดิมค่ะ มาเตรียมไส้ขนมกันก่อนเลยค่ะ วันนี้พลอยเลือกใช้ไส้กวนขนมของ EmWe นะคะ เพื่อนๆหลายคนน่าจะคุ้นๆกับแบรนด์นี้กันเป็นอย่างดี ที่พลอยแนะนำท็อปปิ้งบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็มะม่วงไป ที่ใครได้ลองก็บอกว่ายี่ห้อนี้อร่อยหวานกำลังดี และก็ได้เนื้อผลไม้เยอะด้วย ตอนนี้ EmWe เขามีไส้กวนขนมแล้วนะคะ มีทั้งหมด ห้ารสชาติเลย มาในถุงแบบนี้เลยค่ะ ถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม พร้อมใช้งานเลย เริ่มต้นที่ถั่วทองกวนนะคะ เนื้อไส้กวนเนียนละเอียด ไม่ต้องเสียเวลาแช่ถั่วล้างแล้วก็นึ่งแล้วก็ปั่นเลยค่ะ เขามาพร้อมใช้งานแบบนี้เลย รสชาติอร่อย หอมหวานกำลังดี พอจะปั้นไส้ขนมแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ลูกละประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ มาต่อกันที่เผือกกวนนะคะ เนื้อเนียนละเอียดหอมมันได้รสชาติเผือกแท้ๆเลยค่ะ จะทำเป็นไส้ซาลาเปาขนมเปี๊ยะหรือขนมปังก็ทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ มาต่อที่งาดำกวน ตัวนี้พลอยว้าวมากๆเลยค่ะ รสชาติอร่อยหอมงามากๆ สีสวย เอามาทำบัวลอยหรือขนมได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ต่อด้วยถั่วแดงกวนถุงนี้เลยค่ะ เนื้อเนียนนะคะ สีสวย รสชาติอร่อย หวานกำลังดี ทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ และตัวสุดท้ายไส้มันม่วงกวน ตัวนี้พลอยชอบมากเหมือนกันค่ะ เขาใช้มันม่วงนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ รสชาติอร่อย มีเนื้อมันม่วงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมีเมนูที่ใช้ไส้ขนมเพิ่มให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะพลอยจะปั้นไส้กวนขนมนะคะ ลูกละประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ นำไปแช่เย็นพักไว้ก่อนค่ะ มาทำแป้งนวลกันต่อเลยนะคะพลอยใช้แป้งมันนะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้เหมือนกันนะคะ ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะพลอยจะคั่วแป้งไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ พอแป้งสุกเขาก็จะเนียนละเอียดขึ้น แป้งนวลถ้าใช้ไม่หมดนะคะ เพื่อนๆสามารถเก็บใส่กล่องเอาไว้ใช้ได้อีกค่ะพลอยจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะคะ มาทำแป้งไดฟุกุกันต่อเลยค่ะพลอยใช้แป้งข้าวเหนียว สามร้อย กรัมค่ะ แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัม แป้งมัน สิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ผงวานิลา สอง ช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะคะ ใส่นมสด ห้ ห้าร้อย กรัมค่ะ คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยจนหมดเม็ดแป้ง พอเข้ากันดีแล้วนะคะ นำไปกรองหนึ่งครั้งค่ะ ใส่ภาชนะที่สำหรับนึ่งได้นะคะ ทาน้ำมันที่พิมพ์แบบนี้ไว้เลย ถ้าใครจะไม่นึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปผัดในกระทะได้เหมือนกัน แต่พลอยแนะนำนะคะ การนึ่งจะง่ายกว่าการผัดในกระทะค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดเลยนะคะ พลอยใส่น้ำประมาณครึ่งซึ้งนะคะ ห่อผ้าขาวบางที่ฝาแบบนี้ได้เลย ไอน้ำจะได้ไม่หยดลงไปในขนมค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ นึ่งในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ เราจะเช็คสุกด้วยการเอาไม้พายจิ้มแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำแป้งออกมา แสดงว่าสุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วนะคะ นำแป้งออกมาใส่เนยจืด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จนแป้งอุ่นๆ พอแป้งอุ่นเริ่มจับได้นะคะ ก็ค่อยๆตะล่อมแป้งกับเนยให้เข้ากันได้เลยค่ะ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ เนยจะค่อยๆซึมเข้าไปในตัวแป้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากผสมมือ สามารถใช้เครื่องผสมได้เหมือนกันค่ะ ใช้หัวตีใบไม้นะคะ พลอยแนะนำให้เพื่อนๆใช้ถุงมือในการนวดนะคะ จะนวดได้ง่ายกว่าและแป้งจะไม่ติดมือด้วยค่ะ พอแป้งกับเนยเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เวลาเราดึงแป้ง แป้งจะยืดแล้วก็ขาดแบบนี้ แบบนี้ยังนวดไม่ได้ที่นะคะ เราจะต้องนวดแป้งเพิ่มอีกค่ะ พลอยจะนวดแป้งแบบนี้นะคะ เหมือนการตำแป้งเลย นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยนะคะ ที่ทำให้แป้งไดฟุกุของเราเหนียวนุ่มเลยค่ะ พลอยจะใช้เวลานวดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวพลอยขอเปลี่ยนชามผสมนิดนึงนะคะ นวดไม่ค่อยถนัดเลย เราก็จะนวดไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เราจะเช็คได้ยังไงว่าแป้งเราได้ที่แล้ว ให้นำแป้งค่ะ มาดึงยืดแบบนี้ได้เลย ถ้าดึงแล้วยืดไม่ขาดแบบนี้ แสดงว่าเรานวดแป้งได้ที่แล้วค่ะ วันนี้พลอยจะทำทั้งหมด ห้า รสชาตินะคะ พลอยจะแบ่งแป้งออกเป็น ห้า ส่วนค่ะ ประมาณส่วนละ สองร้อย กรัม ส่วนที่เหลือนะคะ แรปพลาสติกไว้ก่อนเลย แป้งจะได้ไม่แห้ง ทำไส้ถั่วทองกวนกันก่อนนะคะ พลอยใช้สีเหลืองนะคะ ผสมที่แป้งแบบนี้ได้เลย ผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้วิธีดึงยืดแบบนี้นะคะ ผสมแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ โรยแป้งนวลไว้ในถาดแบบนี้นะคะ แบ่งแป้งออกเป็น เจ็ด ลูกค่ะ พลอยทำไส้ไว้ประมาณ สามสิบ กรัม น้ำหนักของแป้งก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง กรัมค่ะ หรือง่ายๆก็คือควรจะแบ่งแป้งและไส้ให้น้ำหนักใกล้เคียงกัน พอแบ่งแป้งครบแล้วนะคะ นำแป้งมาคลุกแป้งนวลแบบนี้ได้เลย เสร็จแล้วทำแป้งให้แบนๆค่ะ แต่ไม่ต้องบางมากนะ นำไส้ถั่วทองกวนมาห่อได้เลยค่ะ ค่อยๆห่อให้มิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไปคลุกแป้งนวลเพิ่มอีกหน่อยค่ะ แป้งจะได้ไม่ติดกัน นำแป้งนะคะมาปัดแป้งส่วนเกินออก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับไดฟุกุไส้ถั่วทองกวน มาทำไดฟุกุมัทฉะถั่วแดงกันต่อเลยค่ะพลอยใช้ผงมัทฉะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ปริมาณผงมัทฉะเพื่อนๆปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากันดีกับผงมัทฉะเลย ใช้วิธีนวดดึงแบบนี้นะคะ พอเข้ากันดีแล้วแบ่งแป้งออกเป็นเจ็ดลูกเหมือนเดิมค่ะ คลุกกับแป้งนวล นำไส้ถั่วแดงกวนมาห่อได้เลย ห่อไส้ให้มิดเลยนะคะ นำไปคลุกแป้งนวลเหมือนเดิม ใช้แป้งปัดแป้งออกค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับไดฟุกุมัทฉะไส้ถั่วแดงกวน ไปทำไดฟุกุเผือกกันต่อเลยค่ะพลอยใช้สีผสมอาหารสีม่วงนะคะนำมาผสมแป้งแบบนี้ได้เลย นวดผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ พอแป้งเข้ากันดี แบ่งแป้งออกเป็นเจ็ดลูกเท่าๆกัน คลุกด้วยแป้งนวลนะคะนำไส้เผือกกวนมาห่อได้เลยค่ะ ห่อไส้ให้มิดเลยนะคะนำคลุกแป้งนวล ปัดแป้งส่วนเกินออก เสร็จแล้วค่ะสำหรับไดฟุกุไส้เผือกกวน ไปทำไดฟุกุงาดำกันต่อเลยค่ะพลอยนำงาดำไปคั่วนะคะ แล้วก็บดให้หยาบๆกลิ่นของงานะคะ จะได้ออกมาเพิ่มขึ้น ใส่ลงไปในแป้งได้เลยค่ะ ปริมาณปรับได้ตามชอบเลย ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็แบ่งแป้งออกมาเป็นเจ็ดลูก คลุกกับแป้งนวลไว้ได้เลย นำไส้งาดำกวนมาห่อได้เลยค่ะ ห่อไส้ให้มิดนะคะ ทำให้ครบทุกลูกเลย คลุกกับแป้งนวลแล้วก็ปัดแป้งออกเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับไดฟุกุไส้งาดำกวน ไปทำไดฟุกุมันม่วงกันต่อเลยค่ะ แบ่งแป้งออกเป็นเจ็ดลูกนะคะ คลุกแป้งนวลแล้วก็นำไส้มันม่วงมาห่อได้เลย ห่อให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนำไปคลุกกับผงมันม่วงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับไดฟุกุไส้มันม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไดฟุกุทั้งห้ารสชาติทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นเมนูที่พลอยอยากให้เพื่อนๆลองทำกันนะคะ สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของวันนี้นะคะ อยู่ที่ไส้กวนของ EmWe เลยค่ะ ถ้าไม่มีไส้สำเร็จรูปที่อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้ใช้เวลาทั้งวันเลยค่ะในการกวนไส้พลอยอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้กันนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อไส้กวน EmWe ได้ตามร้านเบเกอรี่ใกล้บ้านได้เลย เดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตเมนูขนมที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ EmWe อีกนะคะพลอยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะ ถ้าลองทำแล้วอย่าลืมแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ